นิพนธ์ประกาศปี 2564 นี้ ออกโฉนดที่ดินให้ประชาชน 50 จังหวัดกว่า 120,000 แปลง เริ่มดำเนินการ 1 ตุลาคมนี้ เดินหน้าสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมครับ เรียกได้ว่าเป็นการประกาศยืนยันการมีอยู่จริงและการดำเนินการในโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินใน 50 จังหวัดสำหรับปีงบประมาณ 2564 ครับ ซึ่งประชาชนใน 50 จังหวัดเตรียมรอรับโฉนดที่ดิน ซึ่งมีเป้าหมายจะดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดจำนวน 120,000 แปลงด้วยกันครับนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเผยว่าตนได้ลงนามในประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องกำหนดจังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ตามมาตรา 58 วรรคแรกของพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่ 4 พ.ศ. 2528 รวม 50 จังหวัดได้แก่ 1 จังหวัดกระบี่ 2 จังหวัดกาญจนบุรี 3 จังหวัดกาฬสินธุ์ 4 จังหวัดกำแพงเพชร 5 จังหวัดขอนแก่น 6 จังหวัดจันทบุรี 7 จังหวัดชลบุรี 8 จังหวัดชัยภูมิ 9 จังหวัดเชียงราย 10 จังหวัดเชียงใหม่ 11 จังหวัดตรัง 12 จังหวัดตาก 13 จังหวัดตราด 14 จังหวัดนครพนม 15 จังหวัดนครราชสีมา 16 จังหวัดนครศรีธรรมราช 17 จังหวัดนราธิวาส 18 จังหวัดน่าน 19 จังหวัดบึงกาฬ 20 จังหวัดบุรีรัมย์ 21 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 22 จังหวัดปัตตานี 23 จังหวัดพะเยา 24 จังหวัดพังงา 25 จังหวัดพัทลุง 26 จังหวัดพิษณุโลก 27 จังหวัดเพชรบุรี 28 จังหวัดแพร่ 29 จังหวัดมหาสารคาม 30 จังหวัดมุกดาหาร 31 จังหวัดยะลา 32 จังหวัดยโสธร 33 จังหวัดระยอง 34 จังหวัดราชบุรี 35 จังหวัดร้อยเอ็ด 36 จังหวัดลำปาง 37 จังหวัดลำพูน 38 จังหวัดศรีสะเกษ 39 จังหวัดสกลนคร 40 จังหวัดสตูล 41 จังหวัดสระบุรี 42 จังหวัดสงขลา 43 จังหวัดสุโขทัย 44 จังหวัดสุราษฎร์ธานี 45 จังหวัดสุรินทร์ 46 จังหวัดหนองคาย 47 จังหวัดอุดรธานี 48 จังหวัดอุตรดิตถ์ 49 จังหวัดอุบลราชธานี และ 50 จังหวัดอำนาจเจริญครับ โดยเขตจังหวัดดังกล่าวไม่รวมท้องที่ที่ทางราชการได้จำแนกให้เป็นเขตป่าไม้ถาวรครับ โดยนายนิพนธ์กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับการทำการรังวัดสำรวจรังวัดเป็นนโยบายรัฐบาลตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ปีพ.ศ. 2561 จนถึงปี 2580 ที่ต้องการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและการรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนครับตามหลักธรรมาภิบาลมียุทธศาสตร์ชาติ 6 ด้านประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายลดความเหลื่อมล้ำและกระจายการถือครองที่ดินซึ่งจะดำเนินการใน 2 ส่วนก็คือ 1. ดำเนินโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส บริเวณพื้นที่นอกเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีตามมติคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ 1/2560 เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2560 ครับและ 2 โครงการเดินสำรวจรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินและเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินด้วยระบบเทคโนโลยีการรังวัดระบบดาวเทียมแบบจน RTK GNSS Network ให้ครอบคลุมทั่วประเทศซึ่งกำหนดเป้าหมายเดินสำรวจในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 รวมทั้งสิ้น 122,400 แปลงโดยดำเนินการเดินสำรวจรังวัดในพื้นที่ 50 จังหวัดจำนวน 12 ศูนย์ 88 สายสำรวจดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 63 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 โดยใช้งบประมาณรวมประมาณ 444,335,600 บาท โดยรวมงบบุคลากร งบดำเนินงาน และงบลงทุนในการเดินสำรวจออกโฉนดด้วยครับ ทั้งนี้การใช้ระบบ RTK GNSS Network สำรวจรังวัดจะใช้ได้ในทุกพื้นที่ที่มีสถานีรับสัญญาณดาวเทียมให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เป็นระบบที่ทันสมัยถูกต้องแม่นยำสูง และมีความชัดเจนในเรื่องแนวเขตที่ดิน เป็นการลดปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ ลดข้อโต้แย้งข้อพิพาทเรื่องแนวเขตที่ดินระหว่างเอกชนกับรัฐ โดยเฉพาะเป็นการลดขั้นตอนระยะเวลาในการแจ้ง และประกาศให้ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินข้างเคียง มาชี้แนวเขต ตลอดจนเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย ให้กับพี่น้องประชาชนในการรังวัดที่ดินให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยครับ นอกจากนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยยังได้เน้นย้ำถึงการดำเนินงานของเจ้าที่ให้ปฏิบัติงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาลเพื่อสร้างประสิทธิภาพและความโปร่งใสเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในเรื่องการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินซึ่งจะดำเนินต่อเนื่องให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศต่อไปครับ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารยืนยันจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าปี 64 จะมีการดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำนวนทั้งสิ้น 122,400 แปลงใน 50 จังหวัดครับ ซึ่งจะมีการกำหนดศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดจำนวน 12 ศูนย์ 88 สาย ซึ่งเร็วๆนี้น่าจะมีข้อมูลติดต่อของศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดว่าจัดตั้งที่จังหวัดไหนบ้าง ซึ่งหากมีข้อมูลออกมาแล้ว ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามสอบถาม หรือทราบความเคลื่อนไหวในการเดินสำรวจออกโฉนดในพื้นที่ 50 จังหวัด 122,400 แปลงต่อไปครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้อัปเดตที่มีประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ